ถอยนะพี่วัดถอยถอยพี่วัดอันตีพี่
พี่พี่ เออถอยถอยเลยถอยเลยถอยเลยน้อง
ช่วยไม่ได้แล้วนะ
โอ้โหแม่ หน้าตายจ้ะ เฮ้ย
เข้าไปนะ
ทำไมวะเฮ้ยเอาแล้วใครไม่ปิดเซิร์ฟฮ่องกงอ่ะกูถามจริงโอ้เจอ hack ละ อย่างเงี้ยเฟิลไม่ปิดเซิร์ฟฮ่องกงเจริญละ
พี่บัสพี่เอาหัวห้องพี่เป็นคนเชิญผม
มึงอะเชิญกู
เออ บ้านหัวห้องมันมี
อ่ะ
ไอ้นี่อยู่
เออ
ปากตอนแหลนะมึงอ่ะ ไม่ตายวะ
เอาบ้าเอาเอาบ้าไม่ใครเอาอีกวะ โอ้ยเฮ้ย โอเปอเรเตอร์
เฮ้ยไอเหลืองตัวนึง
เฮ้ยเอาเอามัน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 มั่นใจ
อืมเอามัน
เรียบร้อย
Last player standing.
โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย
ตัวหนึ่ง สวัสดีเวย
เรียบร้อยเรียบร้อยเล่นกันอย่างนี้เรียบร้อย
มึงเลิกดันไปตายดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมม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 เลยเมมเลยเมมเลยคนยิงสุดยิงหนึ่งเอ้ย
มี โอ้ยโอ้โห ศูนย์ในเดียวไม่ได้มีหนึ่งได้ไง
เฮ้ยมึงติดไหนบีเอหรือบี
เอเอเอกูปาควันมาให้มึงก่อนไม่มีไม่มีไม่มีมันทันวิ่งทัน
เฮ้ยบัตเพื่อนไม่มีแล้วบอก
ใช่เหรอวะว่าสูตรไหนเนี่ย
ทำไมอ่ะ สุดรู้มา
ผมลองเบลไว้ก่อนจังหวะแรก
ล็อกเลยน้อง เฮ้ย เฮ้ยพิสูจน์
เฮ้ยอันตี
โอ้โหแม่สุดรู้จริงเชื่อกูเชื่อแล้วเนี่ยอันตีหลอกอันตีหลอก
สวยสวยสวยตัวของตัว
รู้รู้มือรู้มือรู้มืออันตีหลอกรู้กันรู้กันพี่อันนี้
ทุบสองตัวทุบสองตัว
ดวน